สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพฤหัสบดีที่นี่พี
พฤหัสบดีที่นี่ พี บีเอ็นสาม
บี เอ็นสาม Media Channel ค่ะ
Media Channel ครับ
พบกันทุกวันพฤหัสบดีค่ะ สี่โมงเย็นค่ะ
ครับ และในวันนี้นะครับ รายการของเราจะพาไปพบกับผลงานการบริหารโรงเรียนที่โดดเด่น จากท่านผู้บริหารโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสามครับ
ค่ะ เป็นกิจกรรมเรื่องราวดีๆนะคะ ในภายใต้สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสามค่ะ
เชิญรับชมครับ
ค่ะ เชิญค่ะ กิจกรรมปิ่นโตบุญ โรงเรียนบ้านไร่เหนือ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม โดยนางจันจิราประสานทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไร่เหนือ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม กิจกรรมปิ่นโตบุญ พานักเรียนไปวัดวันพระ ซึ่งวันพระที่พานักเรียนไปเป็นวันพระที่ตรงกับวันราชการ ส่วนวันหยุดเสาร์อาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ให้นักเรียนไปกับผู้ปกครอง ที่วัดไร่เหนือพัฒนาราม โดยคุณครูประจำชั้นเป็นผู้ดูแล จัดตารางการไปวัดดังนี้ ชั้นป หนึ่ง ถึงป สอง ชั้นป สาม และป สี่ ชั้นป ห้า และป หก และชั้นม หนึ่ง ชั้นม สอง ชั้นม สาม โดยกำหนดให้นักเรียนแต่ละชั้นได้ไปทำบุญที่วัดสองครั้งในหนึ่งภาคเรียน สี่ครั้งในหนึ่งปีการศึกษา เพื่อปลูกฝังด้านคุณธรรม จริยธรรม ระเบียบวินัย ความสามัคคี และรักถิ่นเกิด การดำเนินการได้มีการประชุมชี้แจง มีคำสั่ง เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปในแนวทางเดียวกัน นำเข้าที่ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ซึ่งมีความเห็นชอบสนับสนุนในกิจกรรมปิ่นโตบุญนี้เป็นอย่างดี เชิญชวนผู้ปกครองนักเรียนชั้นเด็กๆ ชั้นเล็กๆ คือชั้นอนุบาล ทำกับข้าวและไปวัดพร้อมลูกหลานในวันพระ ที่มีคุณครูประจำชั้นไปคอยดูแล ส่วนนักเรียนชั้นโตๆ บางคนจะนำอาหารใส่ปิ่นโตมาเอง บางคนผู้ปกครองนำอาหารไปรอนักเรียนที่วัดแล้ว นักเรียนจะตั้งแถวที่โรงเรียนเดินไปวัดพร้อมกัน ประมาณ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นักเรียนคนใดมาไม่ทันก็จะเดินตามไปสมทบที่วัด การประเมินกิจกรรมปิ่นโตบุญ คือการสังเกตการเข้าร่วมกิจกรรมนักเรียน เตรียมอาหารใส่ปิ่นโตมาทำบุญที่วัด โดยเน้นการลดปริมาณการนำอาหารใส่ถุงพลาสติก ไม่เพิ่มจำนวนขยะจากถุงพลาสติก นักเรียนมีความสุขในการร่วมกิจกรรมปิ่นโตบุญ ประโยชน์ที่ได้รับจากกิจกรรมปิ่นโตบุญ ทำให้นักเรียนได้มีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยกล่อมเกลาจิตใจให้เกิดความเชื่อถือศาสนา ศรัทธาในศาสนาพุทธ และพุทธศาสนา ปฏิบัติตนตามคำสั่งสอนของศาสนาอย่างเต็มใจในที่สุด ในการไปทำบุญตักบาตรในวันพระนี้ นอกเหนือจากการได้ทำบุญปกติ นักเรียนจะได้มีโอกาสนำสวดมนต์ อาราธนาศีล กรวดน้ำ แผ่เมตตา รวมถึงได้ฟังพระสงฆ์แสดงพระธรรมเทศนา ซึ่งทางโรงเรียนจะนิมนต์พระไว้ล่วงหน้า จากการทำกิจกรรมเช่นนี้ ทำให้ชาวบ้าน ผู้ปกครอง และพระสงฆ์ตอบรับดีมาก ชื่นชอบกิจกรรมนี้ เพราะนอกเหนือจากการได้ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมในเด็กแล้ว ยังสร้างความใกล้ชิดกันระหว่างบ้าน โรงเรียน และวัด เกิดความเข้าใจอันดีต่อกันด้วย กิจกรรมปิ่นโตบุญ คุณธรรมนำความรู้สู่ความดี โรงเรียนบ้านไร่เหนือ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม
ครับ และในตอนหน้านะครับ รายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับผู้บริหาร คุณครูหรือนักเรียนจากโรงเรียนใดนั้น อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ and share เพื่อติดตามข่าวสารและเรื่องราวดีๆจากเรา และให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
ค่ะพบกันทุกวันพฤหัสบดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ